วันนี้เธอจะมาบอก how to เรียนรู้ที่ดีขึ้นนะทุกคน รับรองว่าได้ผลชัวร์ และหลายคนคงสงสัยว่าทำไมคนเก่งๆเขาถึง เรียนอย่างงู้นเรียนอย่างนี้เก่งอย่างเลยแบบทำอะไรก็เก่งไปหมด อ่านหนังสือก็จำได้ วันนี้เรามีคำตอบครับ ขั้นตอนที่หนึ่งเลยก็คือเราต้องรู้ว่าการเรียนของเราเราถนัดในแบบไหน เราเนี่ยชอบในแบบไหน อาจจะเป็นแบบการเขียนการไฮไลท์เอาการอาจจะฟังพอดแคสต์หรือ YouTube อะไรอย่างนี้ เออ มันแต่ละคนแตกต่างกันบางคนก็อาจจะเหมือนกันก็ได้ ก็เลือกเอาฮะ How to ที่หนึ่งเลยก็คือเราเนี่ยอย่าใช้เวลามากกับการเรียนรู้หรือการอ่านที่เรากำลังทำอยู่ สมมติว่าเราหาหนังสือเล่มหนึ่งมาอ่านใช่ไหม แล้วก็ การที่เราอ่านเนี่ยมันก็ดีแต่ว่าเราอ่ะอยากจะอ่านให้เข้าใจแล้วก็ได้ผลดีที่สุด เราควรจะเลือกเวลาอ่านที่เหมาะสม เลือกเวลาอ่านที่มันดีๆอ่ะเออ อย่างเช่นตอนเช้าๆ ถ้าใครเป็นคนตื่นเช้าก็จะเลือกเวลาเช้าๆใช่ไหมบางคนอ่ะที่ เลือกเวลาที่มันเงียบเงียบมากๆ บางนักศึกษานิสิตมหาลัยอย่างเงี้ยเขาก็จะเลือก แบบตอนกลางคืนเลยอ่ะ ตอนที่ทุกคนเขานอนกันแล้วอ่ะ อืม เวลานั้นถือว่า very good โอเค ขอเข้าเรื่องเลย <laughs> How to ที่หนึ่งจริงๆก็คือการอย่าใช้เวลามากกับมันมากเกินไป How to นี้อาจจะฟังดูแปลกๆสำหรับใครบางคนประเทศเราเขายังไม่ได้ปรับอะไร <laughs> ก็ สมมุติว่า เราใช้เวลาอ่านหนังสือประมาณ สามชั่วโมงอะสามชั่วโมงมันมันจะทำให้เราอะอัด อัดข้อมูลอัดความรู้อะมากเกินไปจนเราจำอะไรไม่ได้แล้ว ก็คืออาจจะลดมาเหลือสัก ครึ่งชั่วโมงอ่านสักครึ่งชั่วโมง How to ที่สองก็คือการทำควีซฮะ ก็คือถ้าสมมุติเป็นการสอบใช่ไหม บางคนอาจจะมีการทำควีซบ้าง อาจจะกำหนดโจทย์มาเอง แล้วก็ อาจจะเขียนคำตอบเองทำคำตอบเองด้วย How to ที่สามก็คือการทบทวนและแก้ไขครับ หรือ review and revise ใช่ไหม ใช่ โอเค <laughs> หลังจากที่เราเนี่ยอ่านสิ่งนั้นเสร็จแล้วนี้เราก็ต้องมีการทบทวนใช่ไหมเออ จบแล้ว ก็ถ้าชอบก็ฝาก ฝากติดตามมั้ง ได้ปะ ฝากติดตาม ไอ จี ด้วยครับผม